วางแผนมีลูกสักคน เก็บเงินเท่าไหร่ดี ตอนที่ 2 มาต่อกันในข้อที่ 4 ค่าพี่เลี้ยงเด็ก พ่อแม่บางคนต้องทำงานประจำ เมื่อหมดระยะเวลาลางานแล้ว คงต้องใช้บริการพี่เลี้ยงเด็กสำหรับค่าใช้จ่ายพี่เลี้ยงเด็กสมัยนี้มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น จึงควรกันเงินส่วนนี้ไว้เดือนละ 5,000 ถึง 10,000 บาท เพื่อให้ครอบคลุมทุกค่าใช้จ่ายนะคะ 5. ค่าเล่าเรียนลูก การวางแผนการเงินสำหรับค่าเทอมลูก ผู้ปกครองต้องคำนวณให้เหมาะสมกับสภาพคล่องของเราเอง โดยค่าเล่าเรียนเฉลี่ยต่อปีจะอยู่ราวๆ 20,000 ถึง 50,000 บาท รวมตลอด 9-10 ปีอยู่ราวๆ 200,000 ถึง 500,000 บาท 6. ค่าใช้จ่ายเสริม สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนเสริมต่างๆ ได้แก่ ค่าท่องเที่ยว ของเล่นลูก ค่ายานพาหนะและอื่นๆ ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้จะขึ้นลงค่อนข้างกว้าง ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัว ภายในระยะเวลา 10 ปีกะไว้คร่าวๆที่ 500,000 ถึง 1 ล้านบาท ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมคำนวณค่าใช้จ่ายและวางแผนเพื่ออนาคตที่ดีของลูกๆกันนะคะ